17:14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าครบ100 ปีพุทธศักราช 2568 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเพื่อนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ 6 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนรุตธัญวงศ์รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกำกับดูแลกองอาลักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฏิบัติหน้าที่อาลักษ์อ่านประกาศพระบรมราชโองการถวายพระราชสมัญญาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้า จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพานหีบพระสุพรรณบัตรเบื้องหน้าพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าทรงกราบ แล้วทรงประเคนพระรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าครบ100 ปีพุทธศักราช 2568 แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองพระราชาคณะ และพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนารวม 46 รูปพระสงฆ์ 45 รูปสวดพระพุทธมนต์จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรมทรงศีล พระธรรมวชิรญาณโสพลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องมหาธีรราชจริยากถาจบ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดพระไตร16ไตรและย่ามที่ระลึกเที่ยวแรกทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงทอดพระไตรและย่ามที่ระลึกแด่พระสงฆ์อีกเที่ยวละ15รูปจำนวน2เที่ยว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่6แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่1มกราคม 2424 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสมภพแต่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ตลอดรัชสมัยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อวางรากฐานบุกเบิกพัฒนาและเสริมสร้างราชอาณาจักรไทยให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นในทุกด้านทรงเป็นจอมทัพนำไทยเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่1จนได้รับชัยชนะทำให้ราชอาณาจักรไทยเป็นที่ยอมรับจากนานาอารยประเทศทรงกำหนดพระบรมราชวิเทโสบายยกเลิกแก้ไขสัญญาที่ไม่เป็นธรรมซึ่งจำต้องทำไว้กับนานาประเทศกระทั่งได้รับสิทธิทางการศาลและการพาณิชย์กลับคืนมาโดยสมบูรณ์ ทั้งยังทรงมีพระปรีชาสามารถด้านวรรณกรรมและอักษรศาสตร์โดยทรงพระราชนิพนธ์บทร้อยแก้วและร้อยกรองไว้มากมาย ในปี 2524 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าว่าทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมในฐานะที่ทรงเป็นนักปราชญ์นักประพันธ์กวีและนักแต่งบทละครไว้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ทรงจัดการทดลองระเบียบบ้านเมืองตามระบบการปกครองสมัยใหม่ ทรงวางรากฐานระบบกฎหมายมีพระราชดำริให้คนไทยใช้นามสกุลตลอดจนพระราชทานกำเนิดกองทัพอากาศและกองเสือป่าพระราชทานสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2468 พระชนมพรรษา 44 พรรษา